มีเครื่องมือและอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. เครื่องนับรังสี 2. หัววัดรังสี 3. ฐานสำหรับใส่หัววัดและสารกำเนิดรังสี 4. สายสำหรับต่อหัววัดรังสีกับเครื่องนับรังสี 5. สารกำเนิดรังสี โดยการทดลองของเรานะคะ เราจะใช้ CO60 และ BA133 ค่ะ ถาดสำหรับใส่สารกำเนิดรังสีค่ะ วิธีการทดลองนะคะ อันดับแรกการติดตั้งอุปกรณ์ค่ะ โดยการต่อหัววัดเข้ากับเครื่องนับรังสี โดยต่อเข้ากับช่อง GM ซึ่งอยู่ด้านหลังกับเครื่องนับรังสีค่ะ จากนั้นนำหัววัดใส่ลงในฐานตั้งค่ะ วิธีการตั้งค่านะคะ 1. ตั้งค่าเวลาในการใช้รังสีโดยการกดปุ่ม Display ค่ะ ให้เลือกไปยังโหมด Time เมื่อเลือกโหมดได้แล้วให้กดปุ่ม Up เพื่อเพิ่มเวลาค่ะ เวลาที่ใช้นะคะประมาณ 100 วินาทีค่ะ โดยเวลานี้คือเวลาของการเปิดรับการเข้ามากระทบของรังสีที่หัววัดค่ะ ซึ่งจะวัดเป็นจำนวนครั้งค่ะ จากนั้นติดตั้งค่าความต่างศักย์สำหรับการจ่ายให้หัววัดรังสี โดยการกดปุ่ม Display ให้เลือกไปยังโหมด High เมื่อเลือกโหมดได้แล้วให้กดปุ่ม Up ค่ะ เพื่อเพิ่มความต่างศักย์ตามที่ต้องการค่ะ ความต่างศักย์ที่ใช้ในการทดลองนะคะคือ 850 โวลต์ค่ะ จากนั้นตั้งค่าสำหรับเตือนโดยการกดปุ่ม Display ให้เลือกไปยังโหมด Alarm Point เมื่อเลือกโหมดได้แล้วให้กดปุ่ม Up ค่ะ โดยตั้งค่าที่ใช้ประมาณ 200 CPS ค่ะ วิธีการทดลองนะคะ ตอนที่ 1 บันทึกปริมาณรังสีที่มีอยู่ตามธรรมชาติหรือว่า Background ค่ะ หลังจากตั้งค่าเรียบร้อยแล้วทำการวัดรังสีในอากาศ โดยการกดปุ่มเขาค่ะ อ่านค่าจากโหมดเขาแล้วบันทึกค่าที่ได้ จากนั้นกดปุ่ม Reset เพื่อทำการทดลองใหม่ โดยทำการทดลองวัดค่าเป็นจำนวน 3 ครั้งค่ะ ตอนที่ 2 ค่ะ บันทึกปริมาณรังสีจากสารกัมมันตรังสีมาตรฐาน โดยทำการวัดรังสีแกมมาของสารกัมมันตรังสีมาตรฐาน CO60 โดยนำเอาแหล่งกำเนิดรังสีวางไว้ในถาดรอง แล้วนำถาดไปวางในชั้นที่ 3 ของฐานตั้งค่ะ จากนั้นกดปุ่มเขาแล้วอ่านค่าจากโหมดเขาเพื่อบันทึกค่าที่ได้ลงในตารางค่ะ ซึ่งจะต้องบันทึกวันที่และเวลาที่ทำด้วยนะคะ กดปุ่ม Reset เพื่อทำการทดลองใหม่ แล้วทำการทดลองวัดค่าเป็นจำนวน 3 ครั้งค่ะ จากนั้นเปลี่ยนสารกัมมันตรังสีใหม่เป็น Ba133 แล้วทำการทดลองเหมือนครั้งที่แล้วค่ะ